สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง FC พอ พารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยเราทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านโดยเจอทั้งฮานอย ลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ กลับมาพบกันในรอบของวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคมเนาะ10 ธันวาคมแล้วเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 10 ธันวาคมวันรัฐธรรมนูญแห่งชาตินะครับ วันรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ หลาย คนก็มองว่าไม่ได้เป็นวันสำคัญอะไรเนาะแต่อย่าลืมครับในระบอบประชาธิปไตยของประเทศเราก็ ถึงมันจะไม่เต็มใบแต่ก็ รัฐธรรมนูญให้สิทธิประชาชนทุกคนเนาะในการใช้สิทธิ์ออกเสียง สิทธิส่วนบุคคลต่างๆก็อยู่ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี่แหละครับ อ้าววันนี้วันหยุดพักผ่อนวันครอบครัวตรงกับวันอาทิตย์ด้วย หลายๆท่านก็ไปพักผ่อนครอบครัวกับครอบครัวเนาะพักผ่อนหย่อนใจยังไงก็ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพเดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะครับ กลับมาช่วง 4 โมงเย็นมาลุ้น มาเชียร์แนวทางกันต่อครับขอสรุปวันเสาร์ที่ผ่านมาใครกับปังซีหน่อยครับ เฉพาะกิจครับ479ล่าง25พิเศษ108ล่าง28ปกติครับ054ล่าง41 VIP 732ล่าง33แน่ วันนี้ เด่น2ให้24เป็นไงฮะมาอะไร25วัสัน โอ้ลอดป่องไปเลยเนาะแล้ว2ก็ดันทุรังมา พิเศษเนี่ยรัวๆเลยเนาะ ปกติก็แหม่ไหลวันนี้ให้75มา7เอามา5ให้95มา75นะครับแหม่ แต่ก็14ก็ยังดักทางไว้อยู่เนาะ14ดักทางไว้ได้ครับปังปุริเยอยู่อ้าวตรงรอบพอดีด้วย 41เนาะยินดีด้วยครับ ส่วน VIP ก็ให้38นะ38 35 39 36มาเลยครับ32 33มาต้อง สายรุ่นน่าจะยินดีอยู่เนาะโอ้โหวันนี้ก็ เอามีลุ้นทุกวันครับก็ยังดีเนาะพี่น้องเอา เจาะ28 57ตรงรอบ41ปังปุริเยตามแต่พอดีนะทางมีเข้าไม่หลุดครับ ทางวันอาทิตย์ที่10ธันวาคมเนาะ แนวทางวันพักผ่อนวันครอบครัว แนวทางจะปังแค่ไหนนั้น มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันครับแนวทางฮานอยมัดรวมสุดจอพิฆาต4นอยวันอาทิตย์ที่10ครับ เฉพาะกิจ83พิเศษ15ปกติ04ครับ VIP 19เป็นไงครับ19เมื่อวานนี้ดักไว้นะทั้ง17 19นี่ดักไว้ปกติแต่ไม่มานะวันนี้มาลุ้นกันครับ อย่าลืมนะครับตรงรอบไปก่อนค่อยสลับรอบตามที่ชอบรอบที่ใช่เนาะ 1852 ครับสำหรับเด่นวันเนาะ1258 1852 1258 เด่นวันอาทิตย์เนาะยังไงก็มาลุ้นมาเชียร์มาตามกันนะหลายคนชื่นชอบนอกตารางมากเลยเพราะว่ามาดี ทั้งแตก 3 และก็วินดีมากก็ ลองนำไปใช้ดูครับ ตั้งแต่หุ้นยันดาวโจนส์จนนู่นแหละเอาว่ากันไป 4499 สายเบิ้ล ระวังให้ดีนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับ วันอาทิตย์ครับเนาะในตารางก็มีเบิ้ลเจาะไว้ให้อยู่เนาะอ้าวมี รอบเฉพาะกิจก็เจาะไว้ให้อยู่แต่บางทีเฉพาะกิจมันอาจจะรูดมาที่ รอบไหนก็ได้ก็ไม่รู้แหละนะ <laughs> เดาไปก่อน อ้าวขอ ให้เฮงให้ปังเนาะนอกตารางในตารางในวันอาทิตย์ที่ 10 นะครับ เย็นย่ำมาร่ำรวยกันต่อ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปแล้วพี่น้องเที่ยวบินเที่ยวแรก บินสู่ฮานอยกัน ขอบคุณที่ติดตามคุณรับชมครับยังไงฝากเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขาดผู้ติดตามใน YouTube อีกไม่กี่ท่านเนาะแอดมินก็จะมีรายได้กับ YouTube แล้ว ก็ฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจแอดมินเนาะจะได้มีแอดมินแนวทางฟรีๆอย่างนี้ปังๆอย่างนี้ให้ยาวๆขอบคุณและขอให้โชคดีสวัสดีครับ